เจ็ดละครรักต่างวัยไร้คนด่าดูแล้วอินแม้อายุห่างกันเกินไป หนึ่ง มาดามดันละครช่องสามนำแสดงโดยพลอยเชอร์มานและมาริโอเมาเรอร์ มาดามดัน มาดามพุชชี่ เจ๊ดันแถวหน้าของวงการ ที่มีกฎเหล็กข้อหนึ่งว่า ห้ามกินเด็กในสังกัดตัวเอง จนกระทั่งได้เจอ Next ที่ทำให้เธอต้องแหกกฎเหล็กของตัวเอง สอง Club Friday The Series ห้า ตอนความลับของห้องม หกทับสาม ละครช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นำแสดงโดยรถเมล์คนึงนิด และต่อธนภพ เรื่องราวของครูสาวคนใหม่ที่พบรักกับนักเรียนหนุ่มชั้นม หก ในโรงเรียนที่เธอเข้าไปสอน เธอจึงตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนที่สอนอยู่และไปสอนที่อื่นแทน เพื่อที่จะรู้สึกผิดน้อยลง ทั้งคู่ไม่เคยทะเลาะกันในเรื่องของอายุและวางตัวดีตลอดในระหว่างที่คบกัน แต่ครูพิมพ์ก็ยังรู้สึกอายและกลัวคนรู้จักเห็นถ้าต้องไปเดินด้วยกัน ในสถานที่ท่องเที่ยวของวัยรุ่นอย่างสยาม ซึ่งครูพิมพ์ก็มีความรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาที่ทำให้ฝ่ายชายไม่ได้ใช้ชีวิตในวัยรุ่นเหมือนคนอื่น สาม ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ละครช่องวันนำแสดงโดยแอปทักษอรและต่อธนภพ เธอสูญเสียคนรักไปอย่างไม่มีวันกลับ เขากลับมาเกิดใหม่ในร่างใหม่ และนี่คือเรื่องราวปาฏิหาริย์รักต่างวัย สี่ จากศัตรูสู่หัวใจ ละครช่องเจ็ดนำแสดงโดยอัมพัชราภาชัยเชื้อและมิกทองระยะ เธอซ่อนความเจ็บปวดใต้มาดนางพญา ห้า กรัดรัก ละครช่องสามนำแสดงโดยแอนทองประสมและเจมส์จิรายุ ละครเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจะลาจอไปของช่องสาม เรื่องราวของผู้บริหารหญิงสุดเนียบแอนเฮียบวัยสามสิบปลายๆที่ชีวิตคู่และเรื่องหน้าที่การงานกำลังพังจนมีเด็กฝึกงานหนุ่มน้อยเข้ามาช่วยทำให้จากอะไรที่แย่ๆกลับดีขึ้น ความรักครั้งนี้จึงทำให้หัวใจฟลุ้งฟลิ้งและวุ่นวาย หก รักสุดท้ายของยายจอมเหวี่ยง เป็นรักต่างวัยที่นางเอกอายุมากกว่าพระเอกถึง สิบสอง ปี หนึ่งรอบไปเลยจ้า เป็นซีรีส์แนวรอมคอม เนื้อเรื่องการทำงานแผนก marketing ใครชอบแนวสาวสวยกินเด็กต่างวัยเยอะๆ ก็ต้องเรื่องนี้เลย สาวบีสวยแซ่บ แสดงเต็มที่อีกเช่นเคย เริ่มจากคู่กัดจะกลายเป็นคู่รักได้อย่างไร ต้องไปติดตาม ให้คะแนน เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ ใครถูกใจเวอร์ชั่นเกาหลี น่าจะถูกใจเวอร์ชั่นไทยเช่นกัน รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ หนุ่มรุ่นน้องอาลานเอ็กซ์หรือเต้าหู้ นิวทิติภูมิ โปรดิวเซอร์ชื่อดังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่มีผลงานเพลงติดอันดับ เก้า ใน top chart ทั่วทั้งอเมริกา มีความรักแสนมั่นคงต่อรุ่นพี่สาวสวย ณใจ หรือจุ๊บแจง สาวมั่นแซบโสด working woman วัย สี่สิบสาม ปี ผิดหวังเรื่องความรักซ้ำๆ จนหมดศรัทธาในความรัก ข้างนอกดูแข็งๆ แต่จริงๆ ข้างในเหงา เฝ้ารอคอยรักแท้ สมัยเป็นเด็กจุ๊บแจง เคยได้ดูแลนายเต้าหู้ ทั้งป้อนข้าว เล่นด้วย สอนเปียโน สอนวาดรูป แต่เมื่อพ่อแม่ของเต้าหู้ย้ายไปอเมริกา เขาจึงต้องตามไปด้วย แต่ก็ไม่เคยลืมความรักที่เขามีต่อจุ๊บแจง ผ่านไป สิบเจ็ด ปี อาลานได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้ง เขาจึงอยากจะตามหาจุ๊บแจง